เช็คธนาคารด่วนนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วนะสำหรับการดูแลกลุ่มผู้เปราะบาง สิบ มกราคมคือวันจ่ายเงินงวดแรกของปีนะคะ จะมีทั้งเงินอุดหนุนบุตรนะ มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการนะคะ ก็คือปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะมีการจ่ายเงินประมาณวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะคะ ถ้าชนกับเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นวันที่ เก้า บ้างวันที่ แปด บ้าง แต่ยังไงก็ให้จดในปฏิทินไว้นะ ว่าบริเวณของวันที่ สิบ เนี่ยเป็นวันสำคัญวันเงินเข้านะคะทุกคน ในเรื่องของเงินผู้สูงอายุจะมีการจ่ายแบบขั้นบันไดนะคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็ หกร้อย บาทต่อเดือนนะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็รับไปเลย หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะสำหรับเบี้ยผู้พิการนะคะก็คือ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท จะได้รับเงินตามเกณฑ์อายุนะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่เป็นผู้มีบุตรนะคะ ก็ยังคงได้รับเงินช่วยเหลือที่รัฐบาลชุดเดิมเคยให้ไว้อย่างไร รัฐบาลชุดนี้ยังคงดูแลกลุ่มผู้เปราะบางต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ